มาเริ่มกันเลยนะคะ เราขอเช็คพลังงานของเขาก่อน เขาเป็นคนที่ตอนนี้กำลังริเริ่มอะไรใหม่ๆ งานใหม่นะคะ ทำธุรกิจใหม่ ความรักใหม่ สร้างบ้านใหม่นะคะ เปลี่ยนงานใหม่ มีอนาคตอะไรใหม่ๆ เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ มีความคิดริเริ่ม มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าได้กล้าเสียนะคะ ชอบลงมือทำนะคะ เป็นคนที่ มีแนวคิดอะไรที่แบบ เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เขามักจะมีอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตัวเองเติบโต เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ หรืออะไรก็ตาม เราว่ามันเป็นพลังงานของ การแบบว่ามีแนวทางแนวคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ตอนนี้เป็น เป็นไปในทิศทางนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ ว่าพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไร เอ้า นี่เราสับแล้วนะ นุ่นสับแล้วนะ คุณเหมือนกันเลย คุณก็เป็นคนคล้ายๆเขา คุณสองคนมีความคล้ายกันนะคะ ช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการทำงาน ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ วางแผนชีวิตใหม่ เอ่อ หรืออาจคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งเจอกันหรือกำลังปลูกต้นรักนะคะ หรือบางคนกลับมารักกันใหม่ กลับมาคืนดีกันใหม่นะคะ เริ่มการวางแผนอนาคต คุณเองเนี่ยกำลังวางแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจนะคะ หรือกำลังทำอะไรที่ให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ มองหาธุรกิจเสริม มองหางานเสริมนะคะ มองหาความมั่นคงในชีวิตนะคะ เรารู้สึกว่าพลังงานมันคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ใบเดียวกันด้วยนะคะ มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ เอ่อ เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เช่นกัน ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะ กำลังแบบว่าคิด คิดอะไรที่มันจะต่อยอดก็ได้นะ ให้ตัวเอง นะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ